สวัสดีค่ะแม่แหม่มค่ะแม่จ๋ามาเบิ่งแอบเบิ่งสาวเตี้ยกินหยังกับบ่าวเบียร์นี่เตี้ยกินหยังเตี้ยเป็นตาแซ่บแท้
กินมะม่วงจ้าแม่กินด้วยกัน
อืมม่วง
อืม ครับ เอามา อืม มะม่วงกับเตี้ยออกมา
อืม
เตี้ยมาเลยอ่ะ
เอามาในห้องเขาละ
อืม
สมมาเตี้ย
บอจะมัน
มันมา
ไปเห็นเนาะ
มันมัน
มันยังดีบ่เบียร์
มัน
อืมมันอ่ะอ้าว
มันดีค่ะ
มันมันต้องจิ้มแจ่วอะไร มันอ่ะเลย
มามา
เดี๋ยวอ่ะ อืม อืม
อืมม่วง แซ่บแต่แซ่บมันแก้ว
อืม
ร้านไหมคะ ร้อนๆกรอบๆเลยนะคะ
แจ่วสามพันปี
อืม
อร่อยๆเดี๋ยวมาจะใส่เนาะ
เดี๋ยวสามปี
อืม
เห็ดจะลืมมา
อืม
อืม จะกินกินน้ำจีล่ะ
อ่ะ
แบบเนาะ มันผสมอะไร
ไม่ได้กินเลย
อืม
ร้านนะจ๊ะร้านใหม่ๆเลยนะคะ
หาแต่เนี่ยไม่กินเสีย มันก็มะม่วงดองมะม่วงสด
กินกินแม่ ขับปุ่นมาอย่างขับปุ่นอ่ะ
จักลืม พากันเห็นอันกินของป่านะ
อืม
ไปซื้อไปหลายเพราะ
อืม
อ่า
โอ้เผาปลากินบ่
แซ่บจริง
ซื้อไปให้เขาเผา
ค่ะ
วันที่นี่เขาชวนไปตำโทรบอกแล้วว่าไป
ทอดปะจ้า ทอดใหม่ๆเลยด้วยจ้า ส้มเย็นๆนะคะ
เลยหาแท้น่ะ
เอาเปิดละ
จับปะลูกเขาชวนไป โทรบอกแล้วว่าไป
เขา เขาจะเปิดไว้แทน้ำขืนอยู่
อืมน้ำมันน้อยๆเนาะ
น้ำ เออน้ำมันขืนอยู่
น่าแล้วลูก
น้ำสูงกว่านั้นนะ
มันต้องได้เห็นหาดเลย
อืม
ให้เป็นไปล่องแพอยู่ บ้านดงแมนอยู่ล่องแพน่ะ
เขายังมีกับผักนะน้องแพ้อยู่นะ
บ่ แม่อยู่อำเภอธาตุอยู่ใกล้ๆบ้านบ่เคยเคยไปจักเทื่อ
บริไปเยอะเกลือ
<laughs> ขอบยายตกน้ำ
เพื่อเราไปมาเมื่อจ้ะ
ไปมาแล้ว ผักอยู่
อ่ะ ว่าน้ำบ่เป็นน้ำ
กันแล้วไปกันแต่แพ้มากห้อยแพ้เป็นเลย
เพราะว่าน้ำเลิกแล้ว
เลิกค่ะเลิกแต่เขามีเสือชูชีพมียังไงพ่อ
นี่ไปไหม อ่ะ
เขาคิดเป็นชั่วโมงมั้ง
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงแรกคือว่าร้อยห้าสิบต่อไปร้อยหนึ่งเลย
อืม แม่นบ่ เขาก็สี่ร้อยพวก
อืม ก็แล้วหรือว่าฟังผิดบอก
คิดว่าสี่ร้อย
ทอดนะคะ
ไก่ทอดปลาจ้า
ทอดค่ะ
ร้านบอเบียก็เปิดแล้วนะจ้าบางไก่ค่ะ
มาเลยเลยค่ะ
เอาแบบได้ลูก
กินมะม่วงด้วยจ้ะ
เอาหมวกก็จะแซ่เอาแบบได้จ้าเนี่ยเลยจ้า
อันนี้คือยี่สิบบาทสามสิบห้า
สำหรับคลิปนี้แม่แหม่มฝากด้วยนะคะขอขายแค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย